ด้วยแม่ อัดแต่แค่คอเลยเดี๋ยวได้แต่แค่คอเลยนะ
ผู้ช่วยแง่ไปไหน ผู้ช่วยแง่
ก็ไปเผาผีแต่แม่มันนั่นแหละ จะอยู่ไว้เลย
เดี๋ยวไป มาที่นี่
เย็นนู่นเลย
เออ
ก็บอกช่วยอยู่ช่วยพ่ออะไร ไม่ต้องไป
นี่งาน นี่งาน
นี่งานแล้ว
รู้ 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 ทางนี้ที่ไร
อย่างรู้
ไปดีกว่า
เออ ทำฟางนี่ก็ดีเนาะ ว่าไปแล้วเนาะ ยิ่งใส่ไม้นิ้ว แต่เอานี่ตอกเลยเนาะ ดีกินนี่นะ ใส่ไม้นิ้ว
มาสามเด็ด
นี่หน้าสามนี่
3 คูณนิ้วครึ่งเดียว
โอ้
ไม้นิ้วมันอ่อนเนี่ย
ไม้นิ้วอ่อนไหม
อ่อน
อ่อนเนาะ
นะ 3 คูณนิ้วครึ่งกินนี่ ตีคือไหม
โอ้ เนี่ย ไม่เห็นไปต้องใส่แบบแพงไงนะ ใส่แค่นี้พอแล้วจริงๆ ใส่ฝางามแค่นี้ แต่ว่าบางคนก็อยากติดแอร์ ก็กลัวแอร์มันรั่วอย่างเงี้ย ที่จริงให้ชิดก็ได้แค่นั้นติดเนาะ
คืออะไร
ได้
นั่นให้ชิดก็ได้แค่เนาะ แผ่นใหญ่
ให้ชิดก็ยาวรอยต่อ
นั่นแหละ ยาวรอยต่อเลย เนี่ยดีเกินกัน โอ้ ไม่ต้องไปใส่ผ้าไอ้โยงอะไรมันยุ่งยากเลย มาจังก็ยังยุ่ง ไอ้ที่เขาใส่ไอ้หอยลงมา โอ้ยสุดยอดเลยนะ ไม่อดน้ำแล้วมีโอ่ง คนมีโอ่งไม่อดน้ำหรอก ครับ เว้นแต่ว่าไม่ลองมัน
อาชิน
ไม้สองสามตัวเนาะ มีปลาเลี้ยงดีๆ เนาะ
ตาโค้งแล้ว ใต้ไม้
ใต้ไม้แล้ว อย่าไปเป่าไม้เอ้ย อยู่ก็นั่งไม่วัดใจเลย มีแต่ข้าวหุง มาทุกอย่าง เลี้ยงแมวด้วย <laughs> อย่างดีเลยไม้ ปลูกต้นไม้เต็ม กินได้ด้วยวะเนี่ย ปลูกผักหลอดซะ เออ ผักบุ้งก็มีกิน ว่าตายเลยเดี๋ยวอยู่นั่น นะ หุงข้าวไม้ฟืนไม่ต้องใช้แก๊สก็ยังได้เนี่ย <laughs> มีหม้อดำๆ มันเดียวก็หุงเป็นไม่ใช่ <laughs> มีหม้อดำๆ ลูกเดียวพอ หุงกินคนเดียว เช้าเดียว เช้าเดียวหุงกินค่ำเลย แล้วก็เลี้ยงปลาดุกไว้ในนั้น ปลูกพริกไว้หลายว่า เลย ไม่ต้องยุ่งกับใครด้วย อย่างมีความสุขนี่ อยู่แบบนั้น แล้วก็ที่หยอดไปนั่งฟังลม
มึงดูมา ดินดูเลย ดินแข็งลงหมดแล้ว